สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฝ้ายอีกแล้วฝ้ายอยู่ที่เต็นท์แก้วนงกลการจอหอโคราชนะคะ แล้ววันนี้ฝ้ายก็มาแนะนำรถครอบครัว รถคันนี้เพิ่งเข้าใหม่เลยนะคะ เป็นรถฮุนได ฮุนได H วัน นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นรถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่ง แต่รถคันนี้มีแค่ เจ็ด ที่นั่งนะคะ เพราะว่าเจ้าของเก่าเขาไปเปลี่ยนเป็นเบาะ VIP มา ขอบอกเลยว่าเบาะ VIP เนี่ย ราคาแบบ เอ่อครึ่งแสนเลยอะราคาครึ่งแสนเลยที่เขาเปลี่ยนมา ใครได้ไปนี่โชคดีมากๆเลยนะคะ และก็ผ่อนแค่หมื่นนิดๆเท่านั้น รถคันนี้หกปีผ่อนหมื่นนิดๆเท่านั้น เดี๋ยวอยากรู้ว่าจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ นี่ก็เป็นด้านหลังของรถ Hyundai H วัน นะคะ Hyundai H วัน ก็คือเขาจะเปิดประตูท้ายได้ แล้วก็มีพื้นที่เก็บของเนาะ รถคันนี้มีกล้องมองหลังมาให้แล้วนะคะ เราก็ ไม่ต้องเอ่อไม่ต้องกลัวเวลาถอยเนาะ แล้วถ้าเกิดเราจะเก็บของเนี้ย เราก็จะพับเบาะได้เพื่อที่จะเก็บของ เวลาเก็บของเราก็คือเราพับเบาะลงไป อันนี้เป็นเป็นเบาะอยู่โซนเป็นแถวด้านหลังนะคะ เราก็เก็บกระเป๋าได้ ก็คือไม่ต้องกลัวจะขนของขนเตียงขนตู้ขนขนเตียงเนาะ มีลูกมีเบบีก็ขนเตียง ถ้ามีคุณพ่อคุณแม่มีผู้สูงอายุนะ ก็จะขนรถ เอ่อ รถเข็นได้อะค่ะ สบายสบาย ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของเนาะโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ เก้า เก้า สอง สี่ เจ็ด ฝ้ายค่ะ ฝ้ายอยู่ที่เต็นท์แก้วนงกลการจอหอโคราชนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย เอกสารไม่ยุ่งยากจริงๆ ถือแค่บัตรประชาชนมาใบเดียวเท่านั้นก็ออกรถได้แล้วค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นพวงมาลัยพวงมาลัยก็จะเบาๆนะคะ เบาไม่หนักและไมล์ก็ไม่สูงด้วย มีเครื่องเสียงที่เชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แอร์ก็เป็น แอร์ ออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ ก็คือขอบอกเลยว่าภายในของเขาก็คือสะอาดเรียบร้อยมาก แล้วก็มีลายไม้ให้ด้วย แล้วก็คนขับก็คือนั่งได้สบายนะคะ ไม่อึดอัดเลย เราสามารถดึงมาตรงนี้ เวลาเราเดินทางไกลๆเนาะ คนขับอ่ะจะสำคัญที่สุดเลยเวลาขับรถ ก็คือเขาก็จะนั่งสบายไม่อึดอัดเห็นไหมคะ ก็คือแบบว่า ปลอดภัยด้วยสบายด้วยไม่เมื่อยด้วยเนาะ ถ้าแบบว่าอยากได้ไปเป็นเจ้าของอย่างเงี้ยฝ้ายแนะนำเลย แบบชอบเที่ยวชอบเดินทางรถครอบครัวขนาดใหญ่ต้องคันนี้เลยจริงๆบอกมาก และขอบอกว่าผ่อนแค่หมื่นนิดๆเท่านั้นหมื่นนิดๆเท่านั้นขอย้ำนะคะ แล้วดอกเบี้ยของเราก็ไม่ได้แพงด้วย ไม่แพงเลย ถ้าอยากรู้ว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่ทักมาเลยรัวๆเลยค่ะฝ้ายจัดให้ราคาพิเศษด้วย ได้เลยนะ บอกเลยว่าเฮียก็ใจดีเจ๊ก็ใจดีนะคะ ทักมาได้เลย บอกเลยว่า แน่นอนจริงๆได้ไปนี่สุดยอด เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังดีกว่า Amazing จริงๆ คือด้านหลัง ใครได้ไปนี่สุดๆเลยสุดยอดมาก นี่นะคะเป็นเบาะ เอ่อเป็นโซนด้านหลังนะคะที่ที่บอกก็คือ คันนี้จะเป็นเบาะ วี ไอ พี สองเอ่อคู่หน้าคือสองเบาะหน้านี้ขอบอกว่าเบาะ วี ไอ พี คู่นี้ครึ่งแสนนะคะครึ่งแสน ใครอยากได้นะบอกเลยว่าคุ้มมากๆคุ้มสุดๆเราแถมให้ไปกับรถเลยนะคะเพราะว่าซื้อมาจากเจ้าของเก่าเป็นแบบนี้เราก็ขายแบบนี้เลยไม่มีการถอดแต่บอกเลยว่าคุ้มมากถ้าไปติดนี่ครึ่งแสนนะคะครึ่งแสนจริงๆนะมันเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะเราก็กดเลยเราอยากได้แบบไหนเราก็กดสบายมากเลยเห็นไหมสบายมากเลยฝ้ายก็เพิ่งได้ขึ้นมานั่งนี่แหละค่ะปกติก็คือขายให้แต่ลูกค้าอย่างเดียวนี่มันเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะก็คือเรากดได้เลยเราอยากได้แบบไหนเราก็คือแบบสบายมากจริงๆเดี๋ยวฝ้ายจะพาดูข้างในให้ทั่วๆนะคะว่ามันคุ้มขนาดไหน และใครที่มีผู้สูงอายุสำหรับคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยแนะนำจริงๆเอาไปเถอะจริงๆชัวร์มากๆแล้วก็นั่งสบายเดินทางใกล้ไกลก็สบายนะคะไม่เมื่อยไม่อึดอัดเลยจริงๆนะ เดี๋ยวฝ้ายพาไปดูข้างในว่าจะสวยขนาดไหนค่ะ ไปไหนก็สบายเดินทางสะดวกนะคะ มีพื้นที่เหลือๆเลย อยากเป็นเจ้าของทักมานะคะถือแค่บัตรประชาชนมาใบเดียวเท่านั้นก็ออกรถได้จริงๆเราไม่ได้ใช้เอกสารอะไรที่มันยุ่งยากเลยนะคะ ขอแค่ลูกค้าชอบเราพร้อมที่จะจัดให้นะคะ สนใจโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ เก้า เก้า สอง สี่ เจ็ด บ๊ายบาย